โอเคนะฮะแล้วก็กล่าวสวัสดีกับ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ศาล สมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะซึ่งมาแก้บนนะฮะพอดีว่าเพื่อนๆแล้วก็น้องๆเนี่ยเขามาบนไว้ที่นี่นะฮะวันนี้ก็นำหัวหมูมาแก้บนเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ตรงนี้เองนะฮะมีทั้งหมดเก้าหัวด้วยกันนะครับวันนี้อยู่ทางด้านนี้แล้วก็ทางด้านนี้นะครับ รวมกระทั่งม้าลายแล้วก็ อ่าอะไรนะไก่ด้วยใช่ไหมมีไก่ไปด้วยปะ ไก่ไก่ม้าลายนะฮะวันนี้แล้วก็หัวหมูอยู่ทางด้านนี้แล้วก็เป็นผสมนะครับแล้วก็ประทัด วันนี้ก็นำมาแก้บนเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับที่บนไว้ว่าจะประกันออกมาได้นะฮะแล้วก็วันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องนะที่เราจะมาพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่อง อ่าการทำอะไรไม่เหมาะสมเวลาโพสต์ Facebook นะฮะวันนี้นะฮะก็ต้องออกมาแก้ต่างนะจริงๆแล้วไม่ใช่กระทรวงศึกษาธิการเขาโทรมาที่โรงเรียนนะฮะเป็นคนโทรแจ้งไปที่กระทรวงศึกษาธิการนะฮะว่าลงรูปไม่เหมาะสมแปลกจริงๆนะคนไทยเนี่ยนะฮะทำไมมัน จริงๆแล้วน่าจะอยู่ของของ ในในมีขอบเขตแล้วก็สิทธิส่วนบุคคลนะไม่น่าไปวุ่นวายเรื่องของคนอื่นใครจะทำอะไรก็ช่างเขาจริงๆแล้วหน้าที่ของแต่ละคนเนี่ยก็มีอยู่แล้วทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยให้ดีที่สุดมีหน้าที่ทำงานก็ทำงานมีหน้าที่เรียนก็เรียนไม่ต้องไปเสือกเรื่องของชาวบ้านเขาเวลามันว่างหรือว่ายังไงครับผมอยากจะรู้จริงๆเลยช่วงนี้มีแต่คนแบบว่าไปแจ้งสแปมมั่งทั้งๆที่ว่าเราก็ลงรูปไปแบบว่าอยากจะให้ฮานะบางทีก็แคปรูปแบบโชว์ตูดอะไรเงี้ยไปแจ้งสแปมไปแจ้ง report อยากจะให้เฟซโดนบล็อกกูถามจริงๆเหรอพวกมึงเนี่ยขาดความอบอุ่นหรือว่าเป็นเหี้ยอะไรกันฮะ ไร้สาระจริงๆเลยอยากจะบอกให้แล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามตลอดมานะฮะไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็แล้วแต่กูก็ยังจะติดตามเก่งลายพรางแล้วก็ยังชอบแล้วก็ยังศรัทธาอยู่ในคลิปนะฮะว่าทำคลิปออกมาเนี่ยสื่อไปในทางที่ตลกนะฮะไม่ได้สื่อในทางที่ลามกอนาจารแน่นอนนะฮะสำหรับไอ้คนที่กด report เนี่ยวันนี้เดี๋ยวกูแก้บนเสร็จกูจะขอสาปแช่งเนี่ยให้พวกมึงตายไปเนี่ยนะ เกิดชาติหน้าเนี่ยเป็นสัตว์ไม่ต้องเป็นคนเพราะว่าอยู่ดีๆไม่ชอบเป็นที่อะไรกันก็ไม่รู้ชอบแจ้งนู่นแจ้งนี่คนเขากำลังจะดีเขาจะกลับตัวเนี่ยมึงเป็นที่อะไรชอบถ่วงความเจริญพูดจริงๆจริงๆแล้วเล่น Facebook มาประมาณสองปีไม่เคยด่าเลยมีด่าก็มีด่าไม่กี่ครั้งเพราะว่าเราโดนด่าก่อนแต่อยู่ดีๆจะให้ไปคอมเมนต์ด่าคนอื่นหรือว่าเราไม่ชอบใครเราเก็บไว้ในใจไม่ต้องไปคอมเมนต์ด่าเขาไม่ต้องไปแสดงอาการว่าไม่ชอบถ้าเป็นแบบนี้ได้นะผมจะบอกให้คนคนนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตมากๆเลยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะทีมงานเรารอจุดธูปอยู่ด้านนู้นนะฮะกล้องซูมไปด้วย บอกมึงจะพูดเหี้ยอะไรนักหนาได้พูดนานเลยนะพี่เก่ง <laughs> โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากับ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับเลิกยุ่งกับกูได้แล้วกูขอร้องเถอะจริงๆนะครับต่างคนต่างหน้าที่มีหน้าที่อะไรก็ทำของคุณไปไม่ต้องมายุ่งเรื่องของคนอื่นเขาปล่อยให้เขาทำไปเขาอยากจะทำอะไรก็ทำไปไม่ต้องไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนอื่นแค่นี้ชีวิตคุณจะเจริญสำหรับวันนี้สวัสดีครับ